เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสหรัฐได้ออกกฎหมาย CHIPS and Science Act เพื่อสนับสนุนการผลิตชิปในสหรัฐ โดยเฉพาะชิปชั้นสูง และดูเหมือนว่าผลจากกฎหมายฉบับดังกล่าว ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทย ซึ่งมีบทบาทหลักในการผลิตชิปขั้นพื้นฐาน อย่างไรก็ดี ในระยะข้างหน้ากฎหมายฉบับดังกล่าวน่าจะส่งผลให้เกิดการกระจายห่วงโซ่อุปทานการผลิตชิป ซึ่งรวมไปจนถึงชิปขั้นพื้นฐานที่จำเป็นจากฝั่งเอเชียแปซิฟิกไปยังทวีปอเมริกาเหนือมากยิ่งขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดน่าจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทย สำหรับในระยะสั้นถึงกลาง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทยน่าจะได้รับผลกระทบในกลุ่มของชิปขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะชิปที่มีความสำคัญและใช้อย่างแพร่หลายในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น ชิปจัดการพลังงานในรถยนต์ โดยปัจจุบันการผลิตชิปดังกล่าวจะพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานในฝั่งเอเชียแปซิฟิกเป็นหลัก ในอีกด้านหนึ่ง เกี่ยวกับชิปชั้นสูง ไทยน่าจะได้รับผลกระทบจำกัด เนื่องจากปัจจุบันไทยยังไม่ค่อยมีบทบาทในห่วงโซ่อุปทานชิปดังกล่าวมากนัก สำหรับในระยะยาว เมื่อห่วงโซ่อุปทานชิปในฝั่งทวีปอเมริกาเหนือปรากฏผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทยน่าจะเผชิญการแข่งขันที่เข้มข้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ประกอบการท้องถิ่นจากทั้งฝั่งทวีปอเมริกาเหนือ และฝั่งเอเชียแปซิฟิก ดังนั้นกลยุทธ์ในระยะยาวของไทยคือ การพยายามเข้าเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานชิปของทั้งสองฝั่งภูมิภาค เพื่อรองรับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆในระยะยาว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ